ไม่โอเค
คอหักคอหักคอไอที
ฉันร้องมาตั้งหลายงานแล้วเนมร้องไม่ได้ไม่โอเค เนมเป็นนักร้องที่ไม่มีความพร้อมต้องดูนี่นักร้องที่มีความพร้อม คุณต้องดูนักร้องที่มีความพร้อมเขามา check sound นักร้องคนนี้คุณมาบ้างไหมเวลา check sound คุณไม่มา
ไม่เลยไม่เลย
คุณดูนี่ศิลปินใหม่จากไหทองคำเขามา check sound นะวันนี้นะ ศิลปินใหม่วันนี้
เดี๋ยวว่าหักคอนะ
check sound เพลงอะไรคะคุณต้น
อ๋อผมร้องแทนคุณเนียมอยู่แล้วครับ
ดีดรักครับ
อดีตรักมักสาวครูเหรอคะ
มา
อุ้ย
เป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีตั้งแต่ปั้นลำไยโด่งดังแต่ก่อนผมเป็น announcer เปิดให้ลำไยนะ
บอกเมื่อนี้ก็เป็นนักร้องในค่ายข่อยเป็นในห่าง
สลับกันบ่
นี่เป็นในห่างเด้ อันนี้เป็นนักร้องในสังกัดเด้ ดูจะ
เพลง
อยากทำอย่างนี้มานานแล้วนะ
ที่เนมเคยร้องผมก็มา check sound วันนี้นะเพราะว่าลำไยถ่ายโฆษณาแล้วก็บินมาเครื่องรีเลย์ด้วยผมกลัวไม่ทันผมก็ต้องมา standby ที่นี่ด้วย ถ้าลำไยมาไม่ทันวันนี้ผมลากรอนะ ผมน่าจะมีไฟ5 ทุ่มนะวันนี้ ก็ลง6 ทุ่ม
โอ้อาจารย์จะลากรอเลยเหรอคะงั้นเดี๋ยวหนูทำหน้าที่เดี๋ยวหนูเปิดให้อาจารย์ทีนี้หนูเปิดให้อาจารย์ไปเจ้าไปเรียนด้วยหากันเจ้ากันไปกัน
ลากรอครับ มาเปิดเลยนะ
เดี๋ยวช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอชูมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่านพบและสัมผัสการแสดงด้านหน้าเวทีต่อจากนี้ ศิลปินใหม่จากค่ายไหทองคำจากค่ายไหทอง ศิลปินหนุ่มเหลือน้อย แต่ยังมีไฟ พระจันทร์ชัยไหทองคำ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  ดนตรีมา แดนเซอร์ค่ะหาเครื่องค่ะหาเครื่อง
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาสั่งนอนนาบ้านเฮือนเหมือนหลังหนู เธอว่าเรียนร่ำเรียนและเป็นครู สั่งหดหูเศร้ามองจะจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองหมดคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องเจ้าคู่มาน้ำตายได้ยาวคือเห็นก้าวแต่กี่เป็นห่วงกันโตไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนผู้คนงามอยู่ป.2เด้อน้องสองเอาเว้าน้ำกันก็ น้ำเคียงใจกันไปบ่ายปริญญาสามยืมนางนอง นางทองละแม่เป็นคนใหม่น้ำตาพี่ไหลตาตกไหลหน้า โอ้บุญวาสนาสัมพันธ์อีกาส่วนน้องยาหงทอง เสียทองละนั่งเป็นตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ใจ เวลาตอนไปบ้านแดงไปมาแบบเนี้ยลงน้ำตามเคยอกเขาอายอย่าไปวันเขาเลยเขามันใช่ไรค่าเขาอีกาต้องต่อยบ่คอยได้ผู้ ก็เรียกส่งไปตามท้องหากินใจเท่าบินสาวครูที่สำใดนอนี่ดำขี้ดีเจ้านาคือพี่อายคิดเห็นแต่กี่ยังมีน้องอยู่น้ำที่ตำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเด็กพี่บ่ลืมนางน้องสองเงาเบาน้ำกันอ้อมอ้อมวิ่งขับปอคนแง่อยู่โบนแต่รอเอียงนกอีเอียงเอียงกูจูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเถื่อน หลงเฮือนละเพื่อนเจือนเฮือนเวมาคักหลายเวกูใส่เกจังเลยได้เวลา เจอใจคิดอยากกเกยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเป้าแอบผมละมือเจ็บแสบไม่ไปแนบเคียงกาย หัวใจคงได้แต่มุ่งหมายเป็นผู้เดินกายไปสอนนักเรียนเรียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือกับน้องคือเก่าแล้วหักบอกกาเบาเอานำตำสกุลใจว่าหุ่นแก้มจุนพูนมองหากับหน้าเจ้านา สีสัมพอ น้องเพียงนี้โอ้โห ต่อไปผมก็ต้องมาขึ้นแจมกับคุณลำไยบ้างนะครับ อ๋อ500พอครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ยังไงก็ฝากหัวหน้าคณะด้วยนะครับคุณลำไยครับ วันนี้ผมก็ต้องหารายได้พิเศษด้วยเพราะมีค่าใช้จ่ายเยอะมีความจำเป็นต้องใช้เงินเพราะว่าคุณแอนนาเก็บหมดเลย
ค่ะ
ผมต้องมาหาร้องหาลำวันละ500 พันก็ยังดี นะครับศิษย์เก่านารีนุกูลเมื่อปี 32 นะครับกลับมาผมมาเรียนอยู่ที่นารีนุกูลปี 30 นะครับ 31 แล้วก็ 32 ไปเรียนล่ามปี 33 ก็วันนี้ถือว่ากลับมาหาเพื่อนเก่าที่อุบลราชธานีเป็นศิษย์เก่านารีนุกูลครับเดี๋ยวศิษย์เก่าพอกันครับขอบคุณครับ
แฮ่ขอบคุณค่ะ ศิลปินใหม่จากค่ายไหทองคำนะคะจริงๆนี่
โอ้
เดี๋ยว หลังจากลงเวทีไปเซ็นรับเงินที่ผู้จัดการลีน่า500 บาท
โอ้
500 บาท
มีคนหารค่าตัวแล้วตอนนี้
นี่หักภาษีปะเนี่ย
ฮะ
หักภาษีปะเนี่ย
หักภาษี 80%
เหลือของกระเป๋า120
ค่าโต๊ะ500หักภาษี 80%
เหลือ120
ได้กินลาบ2 จาน
โอ้โหได้ไข่อยู่ไข่อยู่
พอดี
ได้ข้าวเหนียวนำ
คุณเนมตอนนี้ขาเก้าอี้คุณเริ่มสั่นนะเห็นไหมขาเก้าอี้เริ่มสั่นได้หัน
เออ
ลองเพลงเองเหรอเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าแต่ในห้างเลยแต่ละคนที่เข้ามาร้องเนี่ย
ฮะ ทำไมนะ
แต่ละคนที่เข้ามาร้องอ่ะไอเนมสั่นหมดอ่ะ
อะไรอะ
ไม่ว่าจะเป็น JR เอยบอส
เออ
ไอบอลไอพี่บอลเอยอะไรอย่างงี้
เออ
หวั่นหมดอะทุกคนอะ
มิ้นท์บ้างพี่พลอยบ้างพี่แต่บ้างพี่อ้อมบ้างอะไรอย่างนี้สั่นหมดเลย
โอ้ เดี๋ยวคราวหน้านี้เราคงต้องแกะเพลงไอ้บ่มีรถแลมโบ
เออ
ไอ้ปลูกบักแตงโม ไอ้เป็นคนยโสเป็นผู้บ่าวมังบังไฟกู
อ้า
ข้างเจ้าไล่พันโลจะเป็นอาบาเจโก อาเดนนักโตเป็นผู้บ่าวลาตาตาโต อามาตาโตเฮมาจะรับรับโรเฮมันจะเป็นน้ำมันใจบอลลับใจจะได้เฮอาบาใจเฮเฮจะบาใจยาว
เดี๋ยวคุณมาร้องอย่างนี้ต่อศิลปินเขาได้ยังไงเนี่ยศิลปินเขาดูอยู่เนี่ย
ไม่ก็คือบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะแกะไว้ไงถ้าเกิดศิลปิน
เออแกะไว้ให้
มาไลฟ์สดอีกเราก็จะเลยเชิญมาร่วมแจม ศิลปินใหม่จากค่ายไหทองคำคุณประจักษ์ชัยมีผลงานเพลงนะคะ
เอาอย่าดมให้เราเลยละสู
ค่าตัว500โอเคซื้อเพลงมายกโปะขอไปฟังหน่อยแล้วได้ตอนนี้2แล้ว
2 ล้าน
2 วิว2 วิว จ้างนางเอกเอ็มจ้างนางเอกเอ็มวี20,000ตอนนี้2 วิวแล้ว
คุมอยู่คุมอยู่
คุ้มเด้เดี๋ยวฟังเพลงช้าหน่อยดีกว่า
คุม ครับผม